ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น จัดงานวันเด็ก 2566 Central Kids Day 2023 เปิดงานเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2566 ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น คุณนิสาชาผู้พวงผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นกล่าวว่า งานวันเด็ก 2566 แชมเปญ Central Kids Day 2023 คิด Create โลก เล่นอย่างสร้างสรรค์เพื่อสร้างโลกที่ยั่งยืน ระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2566 โดยทางเซ็นทรัลพัฒนามุ่งมั่นสร้างสรรค์พื้นที่ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ให้เป็น Family Destination Landmark พร้อม create กิจกรรมต่างๆ เพื่อมอบประสบการณ์ใหม่ๆ และเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัว พร้อมกับพัฒนาศักยภาพของเด็กๆ และเยาวชนที่จะเติบโตเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศ และเป็น Global Citizen ของโลกใบนี้ต่อไป โดยเราได้มุ่งเน้นการปลูกฝังจิตสำนึกรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อปลุกพลังการเรียนรู้ของเด็กๆ ให้ก้าวสู่การเป็น Zero Citizen ที่ดีในอนาคต สอดคล้องกับ mission ของโลกและเป้าหมายของเซ็นทรัลพัฒนา ในโครงการเซ็นทรัลพัฒนา The Journey to Net Zero ที่มุ่งสู่การเป็นองค์กรคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ โดยศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น จัดกิจกรรมสร้างสรรค์รักโลก รักสัตว์ มหกรรมคนรักสุนัขครั้งยิ่งใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น ในธีม Giant Dog Show รวบรวมเอาสินค้าและบริการสำหรับสุนัขไว้อย่างครบครัน ตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงโชว์ความสามารถ Dog Talent Show สัตว์เลี้ยงแสนรัก สุนัขแสนรู้ตัวยักษ์ พร้อมกิจกรรมเดินแฟชั่นโชว์ในชุดรีไซเคิลจากน้องๆ หนูๆ นอกจากนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากหน่วยงานที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมภายในเซ็นทรัลขอนแก่น โดยมีไฮไลท์มากมายอาทิ การแสดงศิลป์ไซวรรณกรรมพื้นบ้านของคนอีสาน ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านละครหุ่นเงาในทีมรักสัตว์ และร่วมเวิร์กช็อปโดยน้องๆจากศูนย์ส่งเสริมออทิสติกจังหวัดขอนแก่น บริเวณลานโปรโมชั่นชั้น G กิจกรรมโครงการคัดแยกขยะและร่วมเวิร์กช็อป จากสมาคมสตรีนักธุรกิจจังหวัดขอนแก่นบริเวณริมระเบียงทางเชื่อมชั้น 5 โซนกลาง งานแข่งขันฟุตบอลเยาวชนจากสโมสรขอนแก่น FC บริเวณลานข้าวเหนียว และกิจกรรมต่างๆ ซึ่งได้รับการเปิดเผยจาก คุณนิสาชาผู้พวงผู้จัดการทั่วไปเซ็นทรัลขอนแก่นได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า
ก็วันนี้นะคะเราร่วมกับสมาคมออทิสติกขอนแก่นนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปวาดภาพระบายสีนะคะ ก็ เชิญน้องๆหนูๆนะคะ มา รู้จัก วัฒนธรรมของอีสานนะคะ ในแง่มุมของการเล่าเรื่องนะคะ จาก สินไซนะคะ ในวันนี้ก็ทำให้เด็กๆชอบ แล้วก็มีการ สามารถที่เด็กจะได้ จินตนาการการวาดภาพด้วยตัวเองได้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังจัดร่วมกับสมาคมธุรกิจสตรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมเรื่องของการ รัก โลกลด โลกร้อนนะคะ ในเรื่องของการแยกขยะนะคะ เด็กๆจะได้ทราบว่า ขยะแต่ละอย่างเนี่ยมี ความ ทำให้การที่ว่าถ้าเราไม่รู้จักแยกขยะแล้วไปจำกัดเนี่ยมันก็จะทำให้โลกเราเนี่ยล้นเรื่องของขยะ ซึ่งเป็นปัญหาระดับของโลกนะคะ วันนี้ก็ทางสมาคมธุรกิจสตรีขอนแก่นก็ได้ นำกิจกรรมตรงนี้มาให้ แล้วก็ยังมีฐานต่างๆ ที่จะทำให้เด็กเรียนรู้เรื่องของขยะนะคะ แล้วก็ยังมีของรางวัลอีกมากมายให้กับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ทางเซ็นทรัลพัฒนาเองก็ได้จัดกิจกรรม Central Kids Day นะคะ นำให้เด็กรู้จักการรักสัตว์นะคะ แล้วก็มีการโชว์ของ Giant Show ที่เป็นครั้งแรกของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้ รู้จักการที่จะทำยังไงในการที่จะเลี้ยงดูสัตว์ หรือการ ใช้ ในเรื่องของวันเด็กเนี่ยเข้าใจ การรักโลกมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทางเซ็นทรัลได้จัดขึ้นนะคะ รวมทั้งเราได้จัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการมอบของรางวัลให้กับเด็กเล็กนะคะ หรือแม้กระทั่งการแจกไอศกรีมวันนี้ก็ยังมีด้วยนะคะ แล้วก็ ความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยที่จัดงานที่เซ็นทรัลเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการที่จะมอบของขวัญให้กับเด็กๆนะคะ ก็ เชิญชวนนะคะ เด็กๆทุกท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมที่เซ็นทรัลขอนแก่นได้นะคะ วันนี้ก็จะมีหลายๆบูธนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะถ้าเป็นรายการของ Giant Dog Show นะคะ เราจัดตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 นะคะ มกราคมนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็วันเด็กเราจัดอีก 2 วันนะคะ ก็คือวันที่ 14 แล้วก็ 15 นะคะ แล้วก็ครั้งนี้ก็ยังให้เด็กได้ แสดงพละกำลังนะคะ ก็เราร่วมกับสมาคมขอนแก่น FC นะคะ มีการแข่งขันฟุตบอลด้านหน้าของร้านข้าวเหนียวด้วยนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยรู้จัก รู้จักแพ้รู้จักชนะนะคะเลยในทำให้เด็กเขาสามารถที่จะก้าวเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้นะคะ ในวันนี้ก็ทั้งด้านหน้านะคะ ทั้งในลานโปรโมชั่นชั้น1นะคะ แล้วก็ยังมีชั้นด้านล่างที่กับสมาคมออทิสติกจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็ชั้น5นะคะ จากสมาคมธุรกิจสตรี ขอนแก่นนะคะ ก็จะมีทุกชั้นเลยนะคะ ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
น้องเจนนี่ เด็กหญิงยาดาพัฒน์ศรีวรรณา โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายประถมศึกษาศึกษาศาสตร์ คำขวัญวันเด็กนี้ รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ความดี ขอบคุณค่ะ
ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน